ทางด้านผู้ประกอบการผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์ค่ะได้มอบหมวกนิรภัยเพื่อสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนและการขับขี่ปลอดภัยของจังหวัดสมุทรปราการ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการรับมอบหมวกนิรภัยในโครงการหมวกกันน็อกยามาฮ่าขนาดเล็กเพื่อสังคมจำนวนสามร้อยใบกลุ่มเป้าหมายคือเด็กประถมปลายแล้วก็มอบหมวกนิรภัยสำหรับผู้ใหญ่จำนวนสองร้อยใบจากผู้แทนบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดเพื่อสนับสนุนกิจกรรมรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนและขับขี่ปลอดภัยของจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายรถจักรยานยนต์มีความตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารรถจักรยานยนต์จึงได้ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับความปลอดภัยทางท้องถนนอย่างต่อเนื่องมาตลอดและเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบหกสิบปีบริษัทจึงจัดทำโครงการหมวกกันน็อกยามาฮ่าขนาดเล็กเพื่อสังคมโดยพัฒนาและผลิตหมวกกันน็อกขนาดเล็กที่มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.ให้กับองค์กรต่างๆทั้งทางภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนภารกิจและการดำเนินงานที่ส่งเสริมความปลอดภัยทางท้องถนน ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็ได้กล่าวขอบคุณผู้แทนบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดและนอกจากนี้ก็จะเอาไปใช้ในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องตามวัตถุประสงค์ของบริษัทต่อไป